ของ การค้าเรื่องผลไม้เรื่องอะไร นะคะแล้วก็เป็นจังหวัดที่คนอยากจะมาอยู่กันเยอะอีกจังหวัดหนึ่ง มันยังเป็นจังหวัดสีเขียวอ่ะ มันไม่ใช่จังหวัดอุตสาหกรรมอ่ะมันยังโอเคอยู่เป็นจังหวัดสีเขียวไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะอะไรเยอะ สงบแล้วก็ เรื่องอาหารการกินเรื่องอะไรใดๆมันครบถ้วนเลยที่จันทร์ มีทุกอย่างเลยทั้งอาหารทั้งผลไม้อาหารทะเล ใช่มันครบถ้วนไงดิฉันโชคดีแล้วที่ได้เกิดเป็นคนจันทร์ นี่เดี๋ยวพาลงไปข้างล่างแล้วกันแดดส่อง พื้นที่บ้านเยอะใช่ค่ะเบาๆ6ไร่ค่ะตอนนี้6ไร่แล้วพื้นที่รวมที่ซื้อเพิ่มด้วย บันไดสำเร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะปูแผ่นไม้นะคะ ทุกคนรอดูได้เลย รอดูเดี๋ยวจะขั้นตอนของการตกแต่งแล้วทีนี้ ต่อไปก็ ขั้นตอนของการตกแต่งเดี๋ยวพาไปดูนะคะที่ถมที่ไปถึงไหนแล้วตอนนี้ยังไปไม่ได้แดดฉ่ำเลย เดี๋ยวหน้าไหม้อีกเพิ่งไปฉีดไอ้นี่มา รีจูรันไปทำ PR ไปทำ PRP หน้าแดงอันนี้เป็นชั้นล่างนะคะทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นก็ ตอนนี้กำลังทำคานละคานประตูละ ทำคานประตูละ นี่เดี๋ยววันนี้ต้องจ่ายเงินเขาอีก 900,000 กว่าบาทงวดที่5มีคานประตู ประตูบานเฟียมค่ะ ประตูบานเฟียม ทำแบบสไตล์มินิมอลกึ่งมินิมอล อุ้ย ไปเดี๋ยวพาไปดูสระข้างล่างทุกคน สวัสดีนะคะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะดิฉันอยู่ช่องนี้ตลอดนะ ฝากกดติดตาม อิดมอนคงทน อยู่ไปจน หมดชั่วอายุไข ดิฉันก็อยู่ไปจนชั่วอายุไขของเรานั่นแหละ ไป เดี๋ยวพาลงไปข้างล่างค่ะ อันนี้เป็นสระน้ำส่วนตัว พื้นที่เยอะค่ะเดินแทบไม่หมดละตอนนี้6ไร่เดินเหนื่อยแล้วค่ะตอนนี้ เดินเหนื่อยละ6ไร่เดินไม่ไหว อันนี้จ้างเขามาทำความสะอาดมาถอนมาเร็ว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  มีปลาคาร์ฟมีอะไรทุกคนเดี๋ยวดิฉันจะให้อาหาร ดูทุกวันนี่มีอยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ นกคงนกเขา นี่มองไปที่บ้านจะเป็นแบบนี้ นี่ มันไม่ใช่ศาลาการประเรียนโครงมันนะเหมือนศาลาการประเรียนแต่ว่าเดี๋ยวคุณดูดิฉันตกแต่งสิ คุณจะชอบ บ้านเนี่ยมันต้องดูตอน built-in ต้องดูตอนตกแต่งมันจะไม่มี feeling ความเป็นวัดหรอก ดิฉันก็พูดไปงั้นแหละตกแต่งแล้วคุณจะชอบเลยเรียบหรู ดูดิทุกคน ถอนหญ้า หมดไปกี่บาทวะ 4,000 จ้างเขามาถอนหญ้า แต่ไม่เป็นไรหรอกคนแก่เขาเป็นรายวัน ก็ให้เขาเขาจะได้มีตังค์ นี่ มุมนี้ นี่ทุกคนมุมนี้ มุมนี้ดิฉันชอบมุมนี้ที่สุดเลย ดิฉัน บ้านมุมนี้สวยมาก สวย มุมนี้สวยมากเลย สะอาดตาด้วย สมัครแม่บ้านค่ะ เอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรับสมัครแล้วจะบอก จะแจ้งนะคะ แม่บ้านนะต้องหาคนที่เราไว้ใจได้นะ ต้องหาคนที่เราไว้ใจได้ แล้วหาคนที่แบบ ละเอียดละออ่ะ แม่บ้านน่ะ ต้องเป็นคนที่เราไว้ใจได้ แล้วก็ ทำงานแบบละเอียดละออ ทำกับข้าวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทำกับข้าวได้ซักผ้ารีดผ้า everything jingle bell เนี่ยทุกคนดูปลามันว่ายตามเห็นไหมมันรู้มันจะมากินเนี่ยเห็นไหมมันว่ายตามมาเร็ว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  มันว่ายตามเจ้าของมัน มันได้ยินเสียงเท้าคนเนี่ยมันคิดว่า คนจะมาให้อาหารมันนะมันไม่ได้กลัวนะ เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปก่อน ปลูกใกล้รั้วเกิน ไม่ใกล้ค่ะทุกอย่างโอเคแล้ว ทุกอย่างโอเคแล้ว บ้านใครบ้านมันค่ะ มันโอเคสำหรับดิฉันแล้ว ได้ออกแบบมาแล้ว เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ก่อน ไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายบ้านมุมไกลก่อน <laughs> นี่มาแล้ว อะไรกัน ยัง เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ก่อนนี่คุณพ่อคุณแม่มาแล้วค่ะ แดดยังร้อนทุกกันโอ้จะ6 โมงแดดยังเปรี้ยง งง แต่ฝนไม่ตกเลยนะคะทุกวันหลายวันแล้วเนี่ยทุกคน ฝน แล้งไป3 วัน และดีจัง อุ๊บ
เราได้หมาหอบทิ้งขานี่เลย
เออ เนี่ย ทำนี้เลยค่ะ
ใช่หอบทิ้งไปเลยลงสระไปเลย
ทิ้งกันเนี้ยแล้วตอนนั้นก็เก็บทิ้ง
เดี๋ยวก็ถม
ใส่ตรง
เนี่ยแถวแถวเนี้ยเนี่ยโกยลงนู่นเลยนะ ครบให้หมด
ปลูกทุกอย่างที่กินและกินทุกอย่างที่ปลูก
อันนี้มันหมาไม่ใช่มันอย่างนี้ปลาเลย
ไอ้ไหน
ปลาไว้อันทอดนี่เดี๋ยวเขามาหามันไหนจะ ตลาดเหลือเลย
แต่ถุงขยะต้องเก็บยังถุงขยะนั่นคือ
ไม่ได้ยินเลยค่ะอยู่จันทร์ไม่ได้ยินเพราะว่ายังไม่ตื่น ไม่ได้ยินเพราะว่ายังไม่ตื่นค่ะน่าจะเพราะว่ายังไม่ตื่นก็เลยไม่ได้ยิน อย่าทำสงครามกันตอนเช้านะคะเพราะว่าดิฉันไม่ตื่น อย่าทำสงครามกันตอนเช้าเด้อ ดิฉันไม่ตื่น ดิฉันไม่รับรู้ข้อมูลค่ะ นะถ้าจะทะเลาะกันแนะนำให้ทะเลาะหลังเที่ยงนะคะดิฉันจะได้เตรียมตัวถูก
มะละกอก็โตดีเว้ย
โอ้เป็นกรดไหลย้อนทุกคนตอนนี้ทรมานมาก
มะเขือ มะเขือ มะเขือออกดอกแล้วมะเขือพวง ไม่นอนนะ ปิดไว้หน่อย โอเค
ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคน
ไหน
นิดนึง
เนี่ยแล้วก็มาตัวละครตัว
นี่ก็มีเม็ดละ
ใช่มุมนี้มุมนี้ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะทุกคน
เออ ขนาดเราเขาขึ้นขนาดนี้
ฝากกดติดตามด้วยจ้า
เขา ตัดเหมือนที่ว่าเป็นต้นอ้อยที่ว่าเขาขายต้น เชือกมัดได้ หันโค้งหันเขา
ฝากนิดนึงนะคะดิฉันถ่ายรูปก่อน
ต้นอ้อย
แป๊บเดียว ตามแล้วใช่ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้อัปเดตข้อมูล กัน เวลามาคุยเล่นคุยอะไรกันเนี่ยค่ะจะได้ทราบ โอ้ เป็นอะไรกับเสือครีมเป็นญาติพี่น้องกันค่ะเสือครีมเขาเป็นลูกของอาดิฉันเอ้ยลูกของน้า มันเป็นเสือครีมเป็นหลานแม่ดิฉันค่ะ เป็นลูกน้าสาวน้าสาวเสียไปแล้ว น้าสาวเสียไปแล้ว แท้ๆเลย บ้านสวยสวยมากขอบคุณค่ะ นี่ไงทุกคนนู่นบ้านอยู่ตรงอยู่ข้างบน ตึกตักติ๊กฟอร์ดกลับไปบ้านค่ะฟอร์ดกลับไปบ้านแล้วฟอร์ดกลับไปบ้านแล้ว กลับไปบ้านเดี๋ยวค่อย นัดเจอกันใหม่ เขาไปดู ไปขายของขายน้ำพริกแล้วก็ไปดูยาย ต้องไปดูยายด้วยค่ะ เห็นว่าเขาจะทำบุญต่ออายุให้ยายนะตามความเชื่อ ลูกหลานเขา ก็ดีค่ะลูกหลานช่วยกัน ครอบครัวเขาดี ครอบครัวเขาลูกหลานเขารักกันดีมากเลย ดิฉันขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะทุกคน ถ่ายรูปแบบสวยๆหน่อย อีสานจะใช่ทุกคนดูดิ ยังแบบแดดยังฉ่ำอยู่เลยอะงงมาก จะ6 โมงอยู่แล้วแดดยังฉ่ำอยู่เลยงงใจเด้อ ขอถ่ายรูปหน่อย ก่อน จะไปโพสต์
เร็วเร็วเร็วเร็
โน่น
ต้องนับเต่าให้ได้11 ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด
เชียงรายฝนตกเหรอคะ ที่อันนี้เป็นไงบ้างที่อะไรนะ ที่น่านเป็นไงบ้างคะทุกคนอัปเดตสถานการณ์
เรียกว่า
อะไร
ปลาอาหารปลาที่ไหน
ปลาไม่ใช่อาหารปลาอะไร มันเป็นไอ้ที่ว่าใส่น้ำเนี่ย
สงสารคนน่านที่สุดเลยอ่ะคนน่านอ่ะ
เออเห็นปลาไหมนี่ปลาที่สวยแกจะ
น้ำ คนน่านอ่ะ
โอ้
นะ น้ำก็ท่วมสงครามก็เกิดงง
ไร
น้ำก็ท่วมสงครามก็เกิดงงมาก
แต่ไอ้นี่มันไม่ได้หวังนะมันนะ ตอนเราขาดหมายหามันก็เก็บ
แล้วก็ให้มันกินในนั้นแหละ แต่มันกิน ไม่ต้องโน่นตรงนู้นอย่าไปเก็บกินไปโน่นโน่นโน่นไปตรงนู้น อยู่ในแผล ต้องทายามึง
เดี๋ยวพาไปดูปลา แดดร้อนแบบนี้ถ้าล่มก็คือมืดเลย ดูผักบุ้ง ผักบุ้งโตในน้ำไม่ทันต้องหนีมาโตบนบกนี่
ช่วงน้ำมากไง
เร็ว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 โอ้โหไม่ได้ดูนานปลาตัวใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่มากก็บอก
เร็ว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 หู
ให้มือเดียวพอไม่ต้องให้สอง
ทุกคนดูดิ มาเร็ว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 ลูกมาเร็ว มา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 โอ้โหทำไมตัวใหญ่กันจังเนี่ย
เต่าโตเห็นไหมโตดีใช่ วันนั้นแม่ไปซื้ออาหารค่ะเต่าก็เยอะแยะปลาเยอะแยะ เห็นมีเยอะแยะหมด
มาแล้วตัวดำๆมันเต่าเต็มเลย สีสวยค่ะคัดมาเองกับมือมาเร็ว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 ตักมาทีละตัวเลยอะ เลือกแต่ตัวสวยๆเข้ามาหมดไปเร็ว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 หน่วยต้น
ไอช่อนก็มีนะน้องมีไอช่อนอยู่ตัวนึงเขากินอาหารนั่นช่อนน่ะนั่นน่ะ น่ะ เต่า
จะโตได้เท่าไหร่เนี่ยเตาเนี่ย
โตอีก
เนี่ยตัวนึงก็ยาวจะนี่
มันก็โตไปเรื่อยๆเราเลี้ยงนานๆเขาไม่ตายเขาก็โต
จะตายไปไหน
ยิ่งเลี้ยงอย่างเงี้ยโตไวมากเลยเต่าอ่ะมาเร็ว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 
เราซื้อหมาเทาก็เหรียญ10 ตัว150 บาท11 ตัวคิดไป
มาเร็ว ทุกคนมีคนบอกว่าดิฉันเป็นนักข่าวรายงาน นี่ ดาวเรือง ดาวเรืองดาวโรย สวยมาก ธรรมชาติปลูกไป ปลาคาร์ฟค่ะนู่นไงปลาคาร์ฟกับเต่า เลี้ยงปลาคาร์ฟกับเต่าไว้
หมุนว่าถอดได้อันนู้นอันมาปล่อย ครับ
เฮ้ยปลาคาร์ฟมันจะมีอยู่สระนู้นไง
นี่ หมุนว่า ได้ปลาสีแดงๆนั่นมาตัวมั้ย
เฮ้ยไม่มีปะครับจะมีได้ไง ไม่มีหรอก ปกรณ์บอกเทยนิวถูกต้องค่ะ เทยนิว บรรยากาศโดยรอบน่าอยู่มาได้เลยพี่รักไว้มานะคะ พี่รักไว้มานะ ยินดีค่ะมาได้ เดี๋ยวรอเสร็จ